ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่เกิดขึ้นจากพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงให้มีการพัฒนาแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำในพื้นที่ที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนทั่วประเทศนะครับ ซึ่งบึงสีไฟก็เป็นหนึ่งแห่งนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนเรื่องนี้นะครับ โดยบึงสีไฟเป็นบึงขนาดใหญ่ที่อยู่คู่กับจังหวัดพิจิตรมาอย่างช้านานนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับผลกระทบจากภาวะภัยแล้งอย่างหนักจนไม่มีน้ำในพื้นที่บึงเลยนะครับ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เกิดไฟไหม้เกาะกลางบึงนะครับ เพราะว่ามีวัชพืชแห้งทับถมกันเป็นเวลานานครับ เพราะฉะนั้นหน่วยราชการในพระองค์ก็เลยมีการน้อมนำพระบรมราโชบายมาปรับปรุงพัฒนาบึงสีไฟแล้วก็ประสานความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนดำเนินการให้กลับมามีความสมบูรณ์จนแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ จนสามารถกักเก็บน้ำได้ถึง สิบสองจุดหกสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วก็ยังมีการสร้างเส้นทางจักรยานรอบบึงนะครับ เพื่อให้เป็นสถานที่ออกกำลังกายสถานที่พักผ่อนของประชาชนนะครับ และได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อสนามจักรยานว่าสนามจักรยานสรานจิตมงคลสุขนะครับ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดโครงการพร้อมกับเส้นทางจักรยานให้กับประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรนะครับ